พิษเลี่ยงภาษีทำนางเอกคนดังอนาคตดับวูบล่าสุดโดนแบนแล้ว จากกรณีข่าวฉาวนางเอกคนดังแดนมังกร หยวนปิงเหยียน ถูกตรวจสอบพบว่าหลบเลี่ยงภาษีส่วนบุคคล ช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ล่าสุดมีการรายงานจากกรมสรรพากรจีน เรียกเก็บเงินย้อนหลังประมาณ สองจุดเก้า ล้านหยวน หรือราวๆ สิบสี่ ล้านบาท และถูกค่าปรับจ่ายภาษีล่าช้าอีก หนึ่งจุดสาม ล้านหยวน หรือ หก ล้านบาท แต่ทั้งนี้กรมสรรพากรแจ้งว่าเธอและบริษัทนำเงินมาเคลียร์ในส่วนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เพื่อที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงดังกล่าว และจากประเด็นข่าวดังกล่าวก็ค่อนข้างรุนแรงในแวดวงบันเทิงจีนเลยทีเดียว ทำให้ล่าสุดบัญชีเว่ยป๋อของหยวนปิงเหยียนถูกแบนแล้ว ซึ่งในกรอบสีชมพูเขียนว่าบัญชีนี้ถูกปิดเพราะทำผิดกฎหมายงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเธอจะถูกถอดถอนออกจากชั้นวางในไอฉีอี้หรือเปล่า ถ้าถูกถอดถอนออกผลงานต่างๆของเธอที่ถ่ายไว้ก็จะไม่มีการเผยแพร่สู่สาธารณชน และเธอก็จะถูกแบนให้จากวงการบันเทิงไป